ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ อ่า Buy Apple นะคะ หนึ่งสอง กับ แอปเงินฟรีนะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคนะคะ เกี่ยวกับการทำแบบสอบถามที่ได้ให้คะแนนเยอะๆนะคะ ว่าเอ่อการทำแบบสอบถามแต่ละ ค่ายนะคะ แต่ละแอปนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะคะ ก็อันนี้จะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าทำยังไงให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อติดตามรับชมแล้วก็รับ เทคนิคหรือว่าเกี่ยวกับแอปเงินฟรีนะคะ กับ Buy Apple หนึ่งสอง นะคะ ได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอป ตัวไหนนะคะ หรือว่าเป็นเกมตัวไหนนะคะ ที่หาเงินฟรีนะคะ แล้วก็ได้เงินจริงนะคะ เอาไว้เราจะได้มานำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะคะ อ่าวันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคทำแบบสอบถามนะคะ ก็มีเทคก็มีหลายตัวเลยกับเพื่อนๆนะคะ กับทั้งคนเก่านะคะ แล้วก็คนใหม่นะคะสำหรับคนใหม่ก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ ว่ามีแอป มี แอปหรือว่าเป็นเว็บไซต์นะคะ ที่ทำแบบสอบถามอะไรบ้างนะคะ ที่ได้รับเงินจริงนะคะ เข้าบัญชี PayPal นะคะซะส่วนใหญ่นะคะ อ่าทีนี้เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เทคนิคต่างๆนะคะ ตึ๊บก็คือเทคนิคต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ การทำแบบสอบถามนะคะ ทีนี้ว่าแต่ละแต่ละค่ายนะคะ อย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ที่ที่ เพื่อนๆนะคะรู้จักกันนะคะ ก็อย่างสวียอนนะคะ ล่าสุดที่สอนไปก็คือ บิโตโลนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะบิโตโลนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ มีเป็น เอ่อ แมปล็อกตัวนี้นะคะ ถ้าสะกดผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็จะมีเป็นยิมยำรีเสิร์ชนะคะ แล้วก็จะมีเป็น แซด ดอท คอม นะคะไอตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นอยู่นะคะ ก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะ หรือว่าไม่จะเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ ทูลูน่า ทูลูน่านะคะ ก็เป็นแอปที่ทำแบบสอบถามก็ ที่กำลังเอ่อเป็นยอดนิยมกันอยู่นะคะ แล้วก็อย่างสวียอนตัวนี้นะคะ ทูลูน่านะคะ ทูลูน่าอ่า เทคนิคต่างๆนะคะที่แอป ที่ได้ที่แอดทำมานะคะ แล้วก็ที่เคยได้สอนไปนะคะ อ่า ก็ไม่ยากเลยนะคะ เทคนิคนะคะ แต่ละแบบสอบถามนะคะ เขาก็จะมีให้เชิญเพื่อนใช่ไหม เพื่อนๆก็ พยายามแนะนำเพื่อนเข้าไปเยอะๆนะคะ แล้วก็บางแบบสอบถามนะคะ อย่าง ทูลูน่าเนี่ย เขาก็จะมีการแจ้งเมลนะคะ เพื่อนๆก็พยายามดูนะคะ ดูเช็คเมลมันจะมีแจ้งเมลมาตลอดนะคะ เพื่อนๆก็ดูพอเด้งแบบสอบถามมาเด้งมาเนี่ย เพื่อนๆก็เข้าไป รีบเข้าไปทำเลยนะคะ เพราะว่าแบบสอบถามเนี่ยจะผ่านไปเร็วมากนะคะ อย่างอันเนี้ยแบบสำรวจต่างๆนะคะ เขาก็จะบอกอยู่นะคะว่าแบบสำรวจนี่ปิดเร็วนะคะ เมื่อมีการแจ้งในเมลปุ๊บ เพื่อนๆก็ควรรีบเข้าไปทำเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า เด้งเมลเข้ามาเนี่ย สักประมาณ หนึ่งนาทีหรือว่าสอง สองนาทีเนี่ย หรือว่าเพื่อนกลับไปทำหลังจากนี้ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาที ตรงนั้นนะคะ หมายความว่า พอเข้าไปทำปุ๊บ เขาจะขึ้นเลยว่าขออภัยแบบสอบถามนี้คือ ปิดแล้ว เพราะเนื่องจากได้รับการแบบทำแบบสำรวจครบแล้วนะคะ ก็จะมีเหมือนกันหลากหลายด้วย และอย่างเทคอย่างเทคนิคอันนึงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถลิงก์หรือก็ไปชวนเพื่อนเข้ามาเยอะๆนะคะ แบบสอบถามนั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ ได้ทำแบบสอบถาม เหมือนเราก็จะได้คะแนนรับคะแนนเข้าไปด้วยนะคะ หรือว่าเราจะได้ point เอ่อ point ตามเพื่อนไปด้วยนะคะ สมมุติว่า แอปนั้นนะคะ เราสมัครเข้าไปปุ๊บ มีการเชิญเพื่อนเข้ามา เราก็จะได้แต้มไปสมมติ ห้าสิบ แต้ม ร้อย แต้มอะไรประมาณนี้ ยิ่งเชิญเพื่อนเยอะๆ เราก็จะได้แต้มเยอะนะคะ อ่าสำหรับแบบสอบถามที่ไม่เน้นเชิญเพื่อนก็มีนะคะ แต่อันนี้คือเทคนิคก็คือว่าเพื่อนๆก็ต้องขยันเข้าไปดูในอีเมลด้วยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ทูโรน่านะคะ ก็ ตอนนี้แอดก็ได้มาแล้วนะคะ สองที่ได้รับแต้มนะคะ ไวอันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ คือพอเมลอีเมลแจ้งมาปุ๊บ ก็รีบเข้าไปทำปั๊บเลย ก็จะได้ เอ่อ เหมือนประมาณว่าป้องกันคือ ป้องกันคือเขาเรียกว่าอะไรอะแบบสำรวจเต็ม อ่า แบบสำรวจเต็มนะคะ อ่า ยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะ แล้วอย่าง อ่า ก็จะมีเป็น อย่างตัวอย่างอย่าง เอ่อ ยิม ยิมรีเสิร์ชนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ยิม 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 ยิมรีเสิร์ชนะ อ่า ลองคลิกเข้าไปดูกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆคน คนใหม่นะคะ ก็ เอ่อ ยังไม่ทราบ รายละเอียดแบบสอบถามต่างๆ ก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังของแอดได้นะคะ อ่า อย่างตัวนี้นะคะ เขาก็แจ้งมาใน อ่า กิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างแบบสอบถามอะไรพวกนี้นะคะ ก็ ก็เข้าไปทำอย่างของแอดเนี่ย บางแบบสอบถามเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปทำ พอเราคลิกไปทำย้อนหลังเนี่ย ก็กลายเป็นว่าแบบสอบถามเนี่ยคือสำรวจครบหมดแล้ว ก็เป็น ซึ่งก็เป็นการน่าเสียดายที่เราพลาดคะแนนตัวนั้นไปนะคะ ก็มีหลาย ก็ส่วนใหญ่แบบสอบถาม เทคนิคจะเป็น จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ อ่ะ และอันนี้ อย่างอันนี้ลองมายกตัวอย่าง อย่างอันนี้ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ กับ Z Zone กับ Z อ่า .com ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมี อันนี้คือแบบสอบถามต่างๆ เยอะ เยอะมาก อย่างเขาก็จะมีบอกวันที่เห็นไหม เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่าวันที่เห็นไหม เนี่ย สิบสาม เดือนเก้า อะไรประมาณนี้ เขาจะมีวันที่บอกว่าแบบสอบถามเข้ามาประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้แอดก็ยังบางทีบางครั้งก็ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้าไปเล่นนะคะ บางแบบสอบถามเนี่ยพอได้เข้าไปเล่นอย่างเก่าๆเนี่ยนะคะ ก็คือ เต็มแล้วอย่างเงี้ย มันก็เต็ม คือก็เต็มแล้ว ไม่สาม แบบสอบถามเขาจะขึ้นขออภัย เอ่อ แบบสอบถามนี่คือเต็ม เต็มแล้ว แบบสำรวจนี้เต็มแล้ว คือเหมือนประมาณว่าช้า ช้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะได้คะแนนไวนะคะ ก็เพื่อนๆลองดูว่าอย่างแบบสอบถามบางแบบสอบถามเขาจะเน้น เน้นเชิญเพื่อนนะคะ อย่างตัวนี้นะคะที่แอดเพิ่งได้สอนไปจบไปคราวคลิปที่แล้วนะคะ บิตโลนะคะ เขาก็เหมือนมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ นิยมเกี่ยวกับการ การเชิญเพื่อนนะคะ ก็ยิ่งถ้าเกิด เพื่อนๆได้เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นร่วมกันเยอะ เยอะๆนะคะ เพื่อนๆก็จะได้คะแนน point เยอะไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ แอดไม่แนะนำนะคะ ที่ว่าเกี่ยวกับจะมีเกี่ยว เกี่ยวกับการโกงคะแนนนะคะ จะทางเว็บไซต์นะคะ เขาจะมีสำรวจด้วยนะคะว่ามีการโกงเว็บไซต์อะไรกันด้วยหรือเปล่านะคะ ไม่งั้นจะสั่งแบนเลยนะ ก็เลย ก็เลยจะอาจจะกลายเป็นว่าเพื่อนๆคนอื่นที่ทำแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ทำแบบ ไม่ ไม่ซิกแซก พูดง่ายๆคือว่าทำ ทำแบบ ไม่ซิกแซกอะค่ะ ก็จะคอย ก็จะพลอยแบบว่า ทำให้เพื่อนคนอื่นๆนะคะ เอ่อ แย่ไปด้วยนะคะ อ่า ก็อย่าง มีอีกแอปหนึ่งนะคะ ก็อย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะ b a s b e r นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคลิปอ่านข่าวนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะ คนที่เล่นแอป เกี่ยวกับพวกนี้นะคะ ก็จะเน้นเชิญเพื่อนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นแอปนะคะ เขาจะขึ้นมาเลยว่า การเชิญเพื่อนถ้าเกิดได้คะแนน ถ้าคุณได้เพื่อนเชิญเพื่อนอีกห้าคนเนี่ย ก็จะได้รับ อีกหนึ่งร้อยสิบ บาทเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ยิ่งเพื่อนๆนี่ได้รู้จักได้มีเพื่อนเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ ยิ่งมีคะแนนเยอะขึ้นนะคะ เนี่ยเขาก็บอกขึ้นมาเลยนะคะว่าเชิญเพื่อนวันนี้ได้รับเงินสด หนึ่งร้อย บาทกันไปเลยนะคะ ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ และทีนี้ก็ มายก อันนี้คือแอดมาบอกเทคนิคนะคะ หรือว่ายกตัวอย่างกันนะคะ ก็จะมีหลาย แบบสอบถามเลยนะคะ ที่ ไม่เน้นเชิญเพื่อนนะคะ แล้วก็เน้นเชิญเพื่อนนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองจับ ทริคแล้วก็เทคนิคให้ได้ และทีนี้บางแบบสอบถามนะคะ บางทีเพื่อนๆอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะแบบว่าตอบ การตอบแบบสอบถามนะคะ บางครั้งอาจจะแบบว่า เอ่อ อันนี้เห็นไหมสักครู่เมื่อตะกี้นะคะ ที่แอดยังไม่ได้เข้าไปทำเห็นไหม เขาบอกปิด แบบสำรวจปิดแล้ว เพราะว่าเป็นเพราะว่ายังไม่ได้เขาเรียกอะไรอะ แบบสำรวจคือเขาอาจจะมีจำนวนจำกัดนะคะ อาจจะมีแค่สมมติว่าเขาต้องการเพียงคนแค่หนึ่งร้อยคนนะคะ ในการทำแบบสำรวจอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคลิกเข้าไปทำไม่ทันนี่ก็ อันนี้ก็หมดโอกาสแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็หลายๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลายๆแบบสอบถามกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้กันนะคะ อ่า แล้วทีนี้ เอ่อ อย่างยกตัวอย่างนะคะว่าแบบสอบถามบางอัน บาง บางหัวข้อนะคะ สมมุติว่าเขาต้องการแบบสำรวจเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ของ ผลิตภัณฑ์อะไรประมาณนี้นะคะ บาง บางแบบสำรวจเขาอาจจะแบบ อยากได้แบบ เอ่อ สำหรับ ผู้ ผู้ชาย แต่คนทำแบบสอบถาม สมมติว่าอาจจะเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้ แล้วก็หรือว่าบางทีแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องอายุอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีอาจจะแบบว่ามันไม่ตรงกับ ความต้องการของ แบบสอบถามนั้นๆนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้อง อ่า ก็ต้องทราบกันด้วยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมแอด ทำไมแบบสอบถามนี่ทำไมไม่ได้คะแนนเลยอะไรประมาณนี้ อุตส่าห์แบบว่าตอบ มาหลากหลายหัวข้อกันและอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะมี จะมีเหมือนกันนะคะที่เข้ามาถามกันนะคะ ก็อันนี้อยากจะบอกกันนะคะว่า มันจะเป็นแบบสอบถามจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องทำใจนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกครั้งนะคะ เวลาแอดนะคะ สอนเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามแบบสำรวจสอบถามนะคะ ซึ่งจะบอกทุกครั้งเลยนะคะว่า เอ่อ การทำแบบสอบถามนะคะ แต่ละครั้งนะคะ เพื่อนๆก็ต้องทำใจนะคะ ในการทำแบบสำรวจนะคะ อันนี้ก็ ที่ทุกครั้งที่แอดบอกนะคะว่าควรจะทำแบบสอบถามด้วยความตั้งใจนะคะ บางคนตอบแบบมั่วๆก็ไม่ได้บางทีบางครั้งก็ไม่ได้คะแนนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคด้วยอย่างอย่างหนึ่งนะคะที่ แอดจะมาบอกกันนะคะ เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจทำแบบสอบถามนะคะ หลายๆ หลายๆแอปพลิเคชันหรือหลายๆเว็บไซต์เลย ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นกันแบบนี้นะคะ สำหรับนะคะคลิปนี้นะคะก็เข้ามาสอนเทคนิคนะคะง่ายๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้จะมีอะไรอีกอะตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะแบบสอบถามส่วนใหญ่นะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะก็เริ่มจะมีเกี่ยวกับแบบสอบถาม จากเอ่อ เขาเรียกอะไรอะบริษัท ใหม่ๆนะคะก็เริ่มเข้ามามีนะคะก็ยังมีหลากหลากหลายด้วยนะคะทั้งทั้งไทยนะคะแล้วก็ของต่างประเทศนะคะเดี๋ยวยังไงแอดนะคะจะค่อยๆทยอยเอาคลิปลงแล้วก็เข้ามาสอนกันก็แล้วกันนะคะกับแบบสอบถาม ที่อ่าเป็นแอปโหลดได้เงิน เขาเรียกอะไรเป็นแอปโหลดนะคะฟรีแล้วก็ได้เงินจริงด้วยนะคะแล้วก็เบิกเข้าบัญชี PayPal นะคะส่วนใหญ่ ก็ไม่ยากด้วยนะคะแบบสอบถามทำง่ายๆสำหรับเพื่อนๆสายทำเกี่ยวกับ แบบสอบถามนะคะแล้วก็ไม่ถนัดเกี่ยวกับการเล่นเกมอย่างแอดนะคะไม่ค่อยจะถนัดเล่นเกมเท่าไหร่นะคะก็ จะเกี่ยวกับพวกแบบสอบถามซะส่วนใหญ่นะคะที่เข้ามาสอนกันนะ อ่า ทีนี้ก็มีอะไรนะคะอ๋ออย่างตะกี้ยู ยูกอฟยูก็อตเนี่ยค่ะก็คือเป็นแบบสอบถามอีกแบบสอบถามหนึ่งนะคะช่วงช่วงระยะหลังเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบางทีแบบสอบถามเป็นเดือนเลยเหมือนกันนะคะกว่าจะเข้ามาแต่ละอันนะคะ อ่าเป็นเดือนเลยนะคะอันนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆทำแล้วก็สะสมไปก็แล้วกันนะคะอย่าเพิ่งย่อท้อนะคะอย่างน้อยเขาก็ได้ก็ยังจ่ายเงินอยู่นะคะยังไม่ได้หยุดหยุดการจ่ายนะคะ ถ้าแบบสอบถามส่วนใหญ่ที่แอดเข้ามาสอนนะคะก็จะล้วนแล้วแต่ยังจ่ายเงินกันอยู่นะคะถึงจะได้ ถึงได้มาสอนกันนะคะ อ่า อย่างสวียอนนะคะ อย่างเอ่อ ยูก็อตนะคะ อย่างอะไรอีกอะ ที่เพื่อนๆเล่นกันประจำนะคะทูทูโรนาโทโรนาใช่ไหมแล้วก็เอ่อมาบล็อก แล้วก็อะไรยิม อ่าอย่างเยี่ยมยิมยำยำรีเสิร์ชอะไรนี้แต่แต่ว่าจะเข้า จะเข้า True Wallet นะคะยำยำรีเสิร์ชนะ True Wallet แล้วก็มีอะไรอีกอะที่เขายังจ่ายเงินจริงอยู่นะคะก็ ส่วนใหญ่นะคะที่แอดได้ สอนไปนะคะทำคลิปสอนไปส่วนใหญ่นะคะ ก็เขาก็ยังจ่ายเงินกันอยู่นะคะก็เพียงอยากให้เพื่อนๆก็ค่อยๆพยายามทำกันนะคะ ทีนี้ ก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆก็ควรจะมี หลายๆ อันนี้ที่ ที่แอดได้สอนไปก็ควรควรควรจะมีกันหลายๆแอปนะคะ เพื่อที่จะได้ได้แบบว่าเล่นกันสลับปัดสลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ จะได้มีหลายๆแอป ให้เล่นกันนะคะ แล้วก็มีหลายๆแอปในการหารายได้เนาะ ไม่ใช่เล่นกันแบบแอปเดียว บางทีบางครั้งบางบางแอปบางแบบสอบถามเนี่ย เขาก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ บางแอปเขาก็เข้าทุกวันนะคะ ก็ควรจะมีหลายๆ แอปพลิเคชันหรือว่าเล่นหลายๆเว็บนะคะ เพื่อจะได้รับเงินกันหลายๆทางกันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เทคนิคก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย เทคนิคก็พื้นๆก็เลยเพียงแต่ขอเพื่อนๆให้แบบว่าขยันแล้วก็ตั้งใจนะคะในการทำด้วยนะคะ แล้วก็ได้เงินจริงด้วยเข้า PayPal นะคะ ก็ หลายแอปนะคะ หรือว่าหลายเว็บไซต์บางทีก็ต้องใช้เวลาในการถอนหรือว่าในการเบิกเนาะ เพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก็คราวหน้านะคะจะมีคลิปไหนแอปไหนนะคะ หรือว่าเกมไหนนะคะ เข้ามา สอนกันนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาลงให้กันเรื่อยๆแล้วมาสอนกันเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มานำเสนอกันเรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย